เป็นยังคนไทยไปพักอยู่บ้านสาวเลาาเรือบ้านเพื่อนอยู่ที่ฝั่งลาวเป็นยังต้องเอาเงินให้พอบ้านด้วย <c oughs> เอาคลิปนี้ฉะสีก็จะมาตอบให้เนาะทุกคนเนาะก่อนอื่นกะกะสบายดีเนาะสวัสดีพ <c oughs> ี่น้องเอฟซี FC บันทุกคนเดอ้อเนาะอาจจะเป็นทั้งในแหละก็ต่างประเทศเนาะเอามือนี่กะคนหาก็ะชาลงเนาะทุกคนเนาะตกชาเมื่อชี้มือเรียนติด ตัเป็น่าัสี่ไทยคงจะคลิปมามือนีกับต๊กนักมือสา้านีกับทุกคนเลยมือนีกับซาลงหน่อยหนึ่งเนาะหาก็เห็นแสงแดดแวบๆเล้วอันนี้ก็มาอยู่ในสวนรอบข่างก็จะเป็นอ่าขอกไก่ขอกย่างอย่าเดียจะได้ยินเสียงรอบข่างนิดนึงนะทุกคนเนาะได้เสียงไก่กับคันอยู่เอา FC เพิ่นถามเนาะหลังจากทีชั้นีเอาคลิปก่อนหน้านี้ลงนะทุกคน FC เพิ่นอยาโค้ะ มีเอฟซีเนาะเพื่อนเคยมาเที่ยวลาวเที่ยวเที่ยวฝั่งลาวและมานอนอบ้านบ้านหมู่เนาะแบบพักกับพักใบดนเนาะทุกคนเลยที่จริง,งานเพื่อนกับไปพักเซาอยู่ลูกแล่มียังนอนไรแต่แต่แต่พ่อเขามาแล้วเนาะเพื่อนนั่นเขาไปพักในหมู่บ้านหนึ่งซาซีก็จะบบอกเนาะว่าเป็นหมู่บ้านใดแต่ว่าอยู่ฝั่งนี้แหละในหมู่บ้านใดหมู่บ้านหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ แล้วบบบนี้ค่ะเวลาไปแจ้งเพื่อนกะอันอาจจะบอกว่าผู้นั้นผู้นี้มาเลยโบะนั้นกะจะเป็นอ่าแขกนะนะก็ไปนั่นก็แขกกับมไม้แสดงว่าคนนาะคนที่อันคน,คนไทยนะหมแต่คนที่มาหลินมาอย่างแล้วกะอาจจะไปนั่นว่าไอ้คนนี้มาผักอยู่เฮือนอยู่อย่างเ้อแล้วกะอันคนอยู่ ฟังเล่าที่หูจักนะนะอ่าพาไปแล้วเพิ่นก็นจะเอาเงินไห่เนาะทุกคนเอาเงินไหนในบ้านบ้านนั่นอ้าวแต่ว่าเพิ่นก็นอาจจะบ่ได้ถามดอกเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าเพิ่นมาถามอ่าในเม่นแทซีเลยแทซีจะบอกนะนี่เป็นยังคือเอาไห่ที่จริงอ่ะ ตามข่วมเป็นจริงแล้วเนาะพาไปแจ้งสมตสมติว่าสมมติว่าสาสวซีเราสมมติมีเอฟซีมาสาวซีกะพาไปแจ้งเนาะว่าเออพู้นี้จะมาพักอยู่บ้านเด้อจย่างที่มาพักอยู่อยู่บ้านสาวซีเด้ออย่สางซี่นะสาวซีดันไปเอาเอาเงินให้พ่บบ้านทั้งทั้งที่บวจำเป็นต้องให้ก็ได้เพราะเขาแบบพอเจ้ามากก็ยังถึกต้องตามกฎหมายเนาะเป็นอย่างคืออันนั้นนะแค่ไปแจ้งว่าอันนี้ก็พ่อแล้วนะเป็นอย่างคือต้องเก็บเงินเก็บอย่าง ที่จริงค่ะเพื่อนก็บบ่ได้เก็บดอกทุกคนเลยแค่เข้าไปแจ้งค่ะบางคนก็บอกว่าน้ำจิตน้ำใจกินน้ำกินในมันมีคนหนึ่งเอาหา้มันมีคนที่สองคนที่สามคนที่เอาหา้บางเท่อนะ่ะเป็นคนที่แบบว่าอ่าอาจจะมีเงินแนโบมีก่กะเอาหา้เนาะส่วนแรกๆซาซีอส,สังเกตเห็นแบบเออคนขเขาเจ้ามีแนี่ก็คือเอาหา้กินน้ำกนะินในนะโอเคไห แต่ว่าเดี๋ยวนี้ค่ะจสีสังเกตเห็นเนะคนที่โบมีเงินกับเอาไหาตามๆกันไปเลยเข้าใจว่าทุกคนคือมันมีคนหนึ่งเอาไหได้กับคนหนึ่งกัเอาไหอย่างสี่นะขั้นบ่อไหกับแบบจักในใดในหนึ่งมันบสบายใจนี่เนาะทุคนนะคกคนเนาะอ่าคนคล้ายๆแบบว่าคนเฮ้ามันโบขเ้ืกนะันเนาะแต่ละบ้านกันบโบขึ้อกันนีเห็นคนหนึ่งเอาไหาคนคนหนึ่งบ่อไหาบางเทือ่อ เขาวเขาบโมีคนสบายใจก็คือคนหนึ่งว่าเพื่อนเพื่อนมันเกิดเรื่องเกิดยังหรือบอกอะเอาง่ายๆให้เพื่อคนสบายใจเลยทุกคนเลยอกเพิ่นเพิ่นเพิ่นโบเก็บกะเขาก็ให้แต่ว่าพราะเขาว่าให้เพิ่นกะจังไหนเนาะทุกคนคือแบบเพิ่นกับโบว่าตรงๆดอกเนาะคนเขาที่จริงอ่ะคือแบบคันไดเงินไปแล้วกะ มันกับอันนั้นเนาะอย่างเช่นแบบว่าอย่างเช่นแบบว่าเฮาอันจังไงละ่ะชิพเปรียบเทียบใส่การทํางานกับมันมันมันกับบัวได้เนาะทุกคนเนาะเนาะมันกับแบบนี้เขากับเอาหายิไดาย่ินดายเนะเฮากับมีคมสบายใจแน่แล้วก็เพิ่นก็อาจจะดีใจมั่งได้อย่างเี่นเะทุกคนเนาะเพิ่นก็เพิ่นก็อาจจะเบิ่งอัน คงมปลอดภัยดูแลย,ยังหายพันกับแบบจ้าซีนะมันกับโอบมเป็นการจ้างดอกเนาะโอมเป็นการจ้างดอกทุกคนเลยแต่สําหรับตัวชาวซีเองนะบบสมควบบบรบโบสมควรเสียมิเม,ม,ม,มต่บ,บาทเดียวเราทุกคนเนาะอ่าบสมควรเสียแต่ว่าน้าจิตน้าใจกับตั้งตั้งหากเราทุกคนเลยแต่ว่าเรื่องเรื่องเรื่องแบบนี้ค่ะอ่า น้ำใจมันก็นดีได้ทุกคนอ่าเบิ่งตามชะศีวอเตอร์ชะสีอ่ะโหอยู่แต่ว่าอธิบายบุคอยถืเอเราทุกคนแบบว่าน้ำจิตการที่มีน้ำจิตน,น้ำใจมันดีเนาะแต่ขั้นขั้นไฟโดนถามแบบโบได้คิดองยงางไรกพระแบบอ่าแบบคนอื่นให้ได้เฉยทุกคนจริงๆนะอ่าพอหาอีกคนนี่คนคนคน,คนอื่นกับมันจะหา ตามๆกันคือคือเสีสีเปล่านาะมันโบมี่ก็ต้องต้องหายเพราะคนคนนี้หายแล้วจากฉีเขอใจมาทุกคนเนาะเพืน่พนเพน่นหายเขาก็หายจางเสียมีมีอุย้ยกะแบบนั้นซึ่งมันค่ายๆแบบว่าอันเวลาไปไปหาหมอจากฉีดมาทุกคนชาวชาวซีบุอยากเปรียบเทียบเนาะเดี๋ยวเอฟซีจะงงหะนะเนาะ พออาชีก็อธิบายวนไปวนมาเนาะก็อธิบายบ่ค่อยเก่งอธิบายมัน่ค่อยถืออยู่หูไว้แต่อธิบายบ่ค่อยถือเลยหูแต่ว่าอันเพื่อความสบายใจของเจ้าบ้าน่แหละทุกคนเลยที่จะเอาหายแบบกินหน้ากินไนยอย่างที่น่ะถ้าบุ่อยากหายก็ได้เนาะอืมในบ้านก็ได้แต่ในความรู้สึกของเจ้าบ้านเนี่ยมัน มันแนวใดแน้นนหนึ่งเนาะคนอื่นเอาห้เข้าเข้าเข้ากันต้องเอาห้อย่าสิ <laughs> าวันจะเป็นประมาณนี้เนาะแต่หมู่บ้านอื่นกับบุงหมเลยทุกคนว่าจะเป็นคือกันบ่เนาะอ่ามันก็จะเป็นประมาณนี่หลทุกคนเอ้ยบ้านเธอซีกันเนาะแต่ว่าขั้นภัยแบบโบมีปัญหาเนาะเขาจะแมาหลินมาเที่ยวอยู่ฟังเล่า,ลากัน เอาไปแจ้งเพลนเองอันซื้อนามซื้อนไปให้เพอนในเดอ้อจังสิ่ทุกคนเบิ่งเบิ่งหนังเบิ่งละครแหละกันแล้วทุกคนเขาจะบอกคือแบบประลัดอำเภอจังสิน่ะอันหนาไม่เนาะคือชิวไปอยู่ในหมู่บ้านนั่นชะซีเบิ่งจะเปรียบเทียบใส่ใส่ในหนังนะั่นบนี้เราทุกคนเนาะกระชัวคนที่ไปเป็นไม่ไม่เนาะ ก็จะมีอันกำนันใช่แลยก็ไปไปเอาอันกระเศร้าเนาะมาหายย้ยจังสีนะทุกคนเอาอหยังไปฝากไปตอนฝากเนื้อฝากตัวจังสีนะเนาะมี่หยังก็แบบห้คิดเห็นในเดอ้อจังสีมี่หยังก็ช่วยในเด้อเข้าใจบ่ทุกคนมันจะเป็นอาการแบบนี้เลยเบิงนางบอ่ออืมสมมติว่าพระเอกนะเป็น,เป,นเป็นอันปลัดอำเภออีหยังมาใหม่เนาะมันก็จะมีอยู่กลุ่ม กุมโจรอยู่คนหนึ่งเนาะที่แบบว่าอันรวยแล้วก็เป็นใหญ่ในหมู่บ้านนั่นเลยก็เอาก็เช่ามาหาจริงๆฝังเนื้อฝากเนื้อฝากตัวด้วยอย่างเช้ยทุกคนเนาะมียางไก่ซอยเลยเด้ออย่างเช่นมันอาการอาการคล้แบบนั้นเลยสียสีบิ่งงานเนาะทุกคนว่าเอามีความคิดเห็นต่างกันเม่นมาเนาะทุกคนเนาะมันก็เป็นประมาณนั่นแหละสียสีวะเนาะมันบอก <laughs> อา้าทุกคนคิดจังใดเลยกะเม่นมาเนาะทุกคนเนาะค,คนเท่ากับคิดบวกคือกันแต่เบึงแนวแนวมันกับประมาณนั่นเลยทุกคนเลยเมื่อนี้ขายขามลงแรงเลยทุกคนอันฝนก็หยุดตกสัตว์ซีก็ลงมาก,กับเบาจะเกลือไก่เนาะทุกคนเนาะแต่ยังบาท่านได้เกลือหรอกประมาณประมาณหามงหามงเย็นเนาะก,ก็จะ เกลือแต่บางเือกับฝนตกก็เกลือไว้เนาะเพราะว่าให้มันเข่าคอกไว้บึงอันนี้ก็อยู่ริมหนองแนละ้วทุกคนบึงน้ามาหากอลงฝนตกสามสี่หมื่นคือแบบร่นเลยนะทุกคนก้อนนะนี่ปลาดุกกับไปปลาอย่างกระบ,บืนไปเบิดนะเนาะขั้นแบบบริสุทธิ์อันแยงมาใสานะ่เนาะทุกคนเนาะเขาห้องแยงว่ดทุกคนทีแบบว่าเอาไม้มาอันใสนะ่เนาะ ปลากระบอกเนาะเอาไว้มาซักใช่ได้ก็เอาอียังกั้นไว้เนาะทุกคนเนาะเอาตะไคร่เอาอยัางมากั้นกั้นไว้บ่อให้ปลาลุกนะเนาะแต่มันกระบอกบ่อท่านได้เลยทุกคนอ่างบอียังเท่าอีกเนาะแล้วก็มันมันหนาจะเป็นปลายฝนได้หละเพราะว่าใกล้จะเก็บเกี่ยวแล้วแหละเนาะแล้วกับเอฟซีผลกระทาม,มาว่าอ่าน้องซีเป็นจังไงเกี่ยวข่าวแล้วบ่อท่าน คือทางอื่นเขาเจ้าก็มีเกี่ยวไปแล้วแหละทุกคนแต่ว่าน่าจะสีกําลังออกใบเหลืองนด้หนึ่งเนาะแต่กระไก้แล้วแหละให้ที่มันงามๆในกระล่มเนาะทุกคนเขานะเพราะว่าสามสีบหมื่นนี้พายุกับเข่าลมกับเฮงเนาะมันก็เลยแบบอืมจำเป็นจะควรชีหิตเอาทุกคนบนล่มกับห้งามๆทุกคนเนาะเอาทุกคนอันนี้กับเบื้องในบรรยากาศหลังฝนตกได้อยู่ในหนองเลย กระเชดกระไลลายชิบ้า่บางไงเนาะอันอีซีว่าเอาคือบอกเอาไปขายก็อย่างเอามันก็มีอยู่แต่ว่าบ้านไผ่กระปุกเนาะทุกคนเนาะคือแบบเก็บไว้กินเองขอแค่บอให้ได้ซื้อกะเพาะนะทุกคนตามท้องตลาดเขาเจ้าก็อาจจะซื้ออยู่เนาะเอาโชวงนี่กับทุกคนเลยมีเครื่องปลูกกองฟังในข้างล่างกันเนาะเมื่อนี้กับบรรยากาศดีแห้งฝนก็หยุดตกแล้ว หวังว่ามันก็จะยุดไปอีกเนาะเพราะว่าสงสารคนก็เจ้าเกี่ยวเขาเกี่ยวอีย่างแล้วนะทุกคนนะเนาะเกี่ยวเขาอีกอย่างเนาะ,น,กกะ,กกะนี้ไกนะ่ก็ไก่ก็เตียนวำวำเนาะไก่หอดเกี่ยวยามเกี่ยวเขาเลยก็ไก่อยังก็ต้องคังไว้เนาะทุกคนเพราะว่ามันลงไปกินเข่าเนาะกินเะขาที่เฮาอันเก็บเกี่ยวอีย่างนะช่วงนี้เขาต้องขังมันไว้ก่อนต้อง เกลือ aw, ลายกัวเกาอลไวแบนี้ทุกคนเลยเพราะกไก่กะไก่น้อยเนาะกะเริ่มใหญ่หมดแล้วแล้วกะกำลังอ่าเบ้บดอ,อดังกะยังมีเนาะทวดเกี่ยวกับไก่ชะซีก็ได้เอาสำหรับคลิปนี้กะเรื่อง <c oughs> เรื่องนุ่มไทยมาเล่าเรื่องเป็นยังเชียเงิอนยังให้พอบอกพวบ้านกะกะมีประมาณนั่นเลอทุกคนขั้นแบบมันกำบังพได้ลายไปแลบบ้วแค่แบบอันอาจจะอันคาเอ็มลอยคา,าแปปซี่ ขวดสองขวดอย่างนี่นะทุกคนมันโมหลาราแ,แค่แค่แค่เขามีน้ำจิ้นน้ำใจให้เพื่อนแค่นั้นแหละเนาะคันคนบวกคิดหลายคนบวกคิดมากก็กมีประมาณนี้ทุกคนเลยเนาะ กับบูมี่อย่างไรเนาะสำหรับคลิปนี้แบบมีคําถามใดหรือว่าคิดเห็นต่างเอ้ะมันโมเมนต์ไดน้องส์เอ้ะมันเป็นอะไรนี่กะเม่นมาเนาะทุกคนเนาะเดียร์ซาซีกะจะมาตอบให้เด้อทุกคนเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะกดซับสไคร้เนาะแล้วก็ขอกะบุญขอบคุณที่รับชมอ่าบอกห่างโฆษณาเนาะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไปกันได้บ๊ายบายสบายดี